สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนการติดตั้งโปรแกรม Zoom Meeting ค่ะ Zoom Meeting คือแพลตฟอร์มการประชุมออนไลน์ที่ได้รับความนิยมหลังจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ค่ะ โดย Zoom Meeting นั้นมีความสามารถในการประชุมออนไลน์ แชทผ่านข้อความ และยังมีลูกเล่นอื่นๆ เช่น การแชร์หน้าจอจากอุปกรณ์นั้นๆ การเปลี่ยนพื้นหลังขณะประชุม การอัดวิดีโอขณะประชุม และอื่นๆ อีกมากมายค่ะ ไปดูขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรม Zoom Meeting กันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะเข้าที่ Google Chrome ค่ะ จากนั้นพิมพ์คำว่า Zoom Meeting ค่ะ เราจะเจอตัวนี้นะคะ เป็นตัวแรกเลยค่ะ ดับเบิลคลิกเลยค่ะ จากนั้นเราก็เจอหน้านี้ค่ะ เราก็จะกด Resource ค่ะ จะเจอคำว่า Download Zoom Client ค่ะ จากนั้นกดคำว่า Download Center ค่ะ Zoom Desktop Client นะคะ เราก็จะกดที่ดาวน์โหลดค่ะ รอสักครู่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นดับเบิลคลิกค่ะ จากนั้นกดคำว่า Run ค่ะ รอโปรแกรมสักครู่นะคะ จากนั้นกดคำว่า Done ค่ะ นี่คือเราติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราจะเข้าร่วมประชุมนะคะ เราก็กดคำว่า Join a Meeting ค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย